อะไร เฮ้ย อะไร อะไร สวัสดีทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วย บอกเลยว่าเกมนี้ผมเคยเห็นคนอื่นเล่นแป๊บเดียวนะ แต่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน เอาจริงเห็นเห็นคนอื่นเล่นนั่นแหละ โคตรดูทุกคนเราดูแล้วโคตรน่ากลัวเลย คือบรรยากาศกับมุมกล้องอะไรเงี้ยมันมันมันน่ากลัวมาก อืมผมก็เลยคิดว่า ถึงเกมมันจะสั้นแต่ว่า ไม่รู้ต้องเจอกับอะไร จริงๆก็รู้แล้วล่ะ แค่เห็นหน้าปกก็รู้แล้วต้องเจอตัวอะไร แต่ไม่รู้จะเจอตอนไหน แล้วไม่รู้มันมันจะต้องสู้ยังไงด้วย โอเคเอาว่า เอาว่าเริ่มเริ่มเลยเนาะผมว่าก็เริ่มเลยแล้วกัน ค่อยๆไปซึมซับบรรยากาศในเกม อ๋อ แล้วเริ่มเลยคือเริ่มเลยนะ แล้วไม่มีอะไรเลยเหรอเราอะ เมาส์เร็วไว้นะแป๊บนึงนะ เมาส์เร็วไปนิดนึง โอเคดีขึ้น โอ้โห แล้วดู ขอบคุณที่ตัดให้นะครับ โอ้โหเกม โอ้โห อ่าโอเค โอ้โห สว่างจัดเลย โอ้โห มุมกล้องอย่างเงี้ย เอาปืนมายิงผมเลยดีกว่า เฮ้ย ไม่มีหรอก jump scare ไม่มี มัน มัน มันก็มัน มันแบบมันสองข้างได้ไหม โอ้โห แล้วไม่ยิง ชุด ก็มีปืนหรอปะ เฮ้ย แล้ว แล้วตัวตัวผมไม่มีอะไรเลยเหรอ ก็นี่วันศุกร์ไม่ใช่เหรอ คุณยังคุณคุณยังมาแค่ login แล้วจะไปป่ะเนี่ย ไม่ใช่ไหม คุณคงไม่ login แล้วจะไป เออ what นี่อะไรวะ อะไรอะ โอเค ผมเริ่มจะกลัวแล้ว ผมเริ่มติดเดินไปไม่ได้ มันมันก้มอะไรไม่ได้เลยเหรอ เสียงเดินก็ตกใจเหรอ เฮ้ย นั่นอะไรอะ ปืน ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย E โอเค น่ากลัวจริงแล้ว น่ากลัวจริงแล้ว โอเคน้อยคุณก็ยังอยู่นะ อันนี้ต้อง เฮ้ย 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 อะไร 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 จะมีเสียงทำ ผมเลิกเล่นได้ไหมเนี่ย ชักอยากเลิกเล่นแล้ว โอเค โอ้โอ้โห แล้วเร่งอย่างยากอ่ะ โอ้โห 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 เล็ง การเล็ง โอ้ ไม่เอ๋ย โอ้ แป๊บนึงนะผม เฮ้ย อะไรวะ พี่ผมตาฝาดปะอะไรวะ โอเค คิดว่าซะว่ามันไม่ใช่เกมผีแต่เป็นเกมสวาทไง เฮ้ย คิดว่าเป็นเกมสวาท คิดว่ามันเป็นซอมบี้ คิดว่ามันเป็นซอมบี้ จะมาฆ่าเราเพื่อน มันมืดอะไม่กล้าไปอะ ทางมันมืดอะไม่กล้าไปว่ะ มันมีซอก โซ่พวกนี้มันน่าสงสัยวะ ไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้ อ๋อมีประตู เฮ้ย อะไร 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 มันจะทิ้งผมเหรอ อะไร เสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางนู้นอยู่ แล้ว คุณอย่าทิ้งผมนะ นิสัยแย่นะคุณคุณจะทิ้งผมได้ลงคอเหรอวะ ผมอยากเลิกเล่นแล้ววะ แล้วมันไม่มีสต็อปให้ด้วยนะ แย่มาก มันมันดูไม่สต็อปเลย ตอนแรกผมง่วงนอนนะ ตอนนี้ผมตื่นนะเนี่ย โอ้ย โคตรแย่ โอ้ยทาง ลงไปได้ไหมเนี่ย มืดเกินอะไม่น่าให้ลงนะ มันมืดเกินไปอะ เก้าอี้ เฮ้ย นั่นอะไรวะ อะไรวะน่ะ หัวเหรอ เชี่ย ลุงงี้ผมต้องยิงไปเลย ผมมีกระสุนกี่นัดก็ไม่รู้เนี่ย เฮีย อาวุธศักดิ์สิทธิ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์ยิงโคตรยากเลยคุณรู้ไหมเนี่ย มันเล็งยากมากเลยนะ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยมันเล็งยากมากเลยเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ย มันมันเมาส์มัน โคตรทรหดเลยนะเนี่ย อย่านะ ซีกูซีนะไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วมืดมากเลยอ่ะมันไม่มีไฟฉายให้เหรอวะเฮ้ย อะไรวะ ตุ๊กตาเหรอ เนี่ยลากผมคมฝึกยิงไงฝึกยิง แล้ว แล้วมันเป็นหน้าตาตัวที่อยู่หน้าปกเกมด้วย close แล้วไปทางไหนอะ ต้องไปทางไหนวะ อ๋อกระสุนอ๋อแต่ก็ต้องรีโหลดเนาะ อยากเลิกเล่นแล้วอ่ะ มันแย่กว่าที่ผมคิดเยอะเลย มันมองไม่เห็นทางเลยเดินไปทางไหนวะ นี่เหรอ อ๋อประตูปิด เชี่ยวต้องไปทางนู้นเหรอวะ มันมีสวิตช์อะไรให้ผมไหม โอ้แล้วอย่างแย่ ไม่มีเหรอ หรือว่ามันให้ผมหยิบไฟฉายวะอ๋อไฟฉาย โอเค โอ้โหเหี้ยน่ากลัวเดิมอีก เฮ้ยเฮ้ย มันกว้างกว่าที่ผมคิดอีกเนี่ยผมนึกว่าเป็นทางแคบๆ เฮ้ยอะไร อะไร อะไร เฮ้ย วันนี้ผมตะโกนได้เต็มที่นะพ่อแม่ผมไป ไปเที่ยวต่างจังหวัด ตรงปกสุดอะ ตรงปกเอ้ยเฮียแหลกแหลก เอ้าเกมค้าง โอเคโอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โหลดแมปไอ้เฮียโหลดผี ผมผมล้อเล่นผมไม่รู้หรอก โอ้ยเอ้ย save ด้วย ทำร้ายจิตใจกันมากเลยรู้ไหมเนี่ย แม่ง save ด้วย เช็คทุกซอกทุกมุม ไปได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีอะไร เคลียร์ทีละมุมครับทีละมุมทีละมุมเราจะได้รู้ว่าห้องปลอดภัย กรี๊ดดิใครไม่กรี๊ดอะเจอเมื่อกี้ ไม่ช่วย This way เชื่อได้ไหมเนี่ย คนเชื่อใช่ไหม เฮ้ย เสียงหายใจเราหรือใส่เสียงหายใจอะไรสักอย่างวะ โอ้ผมเช็คทางอื่นก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งรีบเลย มันมีเสียงผมแล้วก็มันเสียงผีแล้วเสียงผมกรี๊ดนี่แหละ มันไปไม่ได้อะ เรายกตู้ไม่ได้ เกมนี้ทำอะไรไม่ได้ยกกว่าจะ มาดิมาดิมาดิ โรส เชี่ย โอ้โหใครอยากจะเข้าไปวะ โอ้โหแล้วไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรด้วย แย่แหละแย่แหละชิดกำแพงไว้ก่อน เฮ้ย เหี้ยตกใจหมด เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร ไอ้เหี้ย อะไร อะไรวะ ไอ้เหี้ยนี่ โอเค ผมอยากจะเลิกเล่นแล้ว โอ้ย กุญแจอะไรไม่รู้ บอกเลยว่าหายากนะผมตะโกนอย่างเงี้ย หายากนะเนี่ย อ๋อผมฆ่ามันได้เหรอเนี่ยนี่ไง มีตัว มีตัวเห็นไหม ยิงเหรอนะอะไร เออตะโกนเหรอตะโกนทำอะไร เอ้าแล้วเสือกเปิดได้ด้วย แย่แหละ เฮ้ย ด้านหน้ามีไฟนะมีตัวปะ โอ้โหคุณเล็งยากจะตายยิงยิงสาดกระสุนไปอ่ะ เออสาดกระสุนไปดีกว่า โอ้โหแล้วยังมีทางเข้าไปอีก นรกมาก เช็คพวกวาล์วดิวาล์วพวกนี้ไม่น่ามีประโยชน์ มันมีในเรื่องรองรับไม่ได้เกมเนี่ย อ๋ออันนี้อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งเหรอ เฮีย ให้เดานะผมต้องเปิดวาล์วหลายวาล์วนะเฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์เกม ไอเกม แล้วทำไมต้องมีเสียงวะ มีอะไร มันมีอะไร ร้องเพลงเปล่าเหรอเออ อังอังอังตดเทวดามันไม่จริงโดราเอมอน ทำไมต้องมีเสียงเอฟเฟกต์วะ อะไรล่ะ คุณ ขอโทษที่ไม่ตกใจนะแต่มันไม่ไหวจริงวะ มันต้องเปิดสองวาล์ว แล้วทางกลับเนี่ยนรก เฮ้ย อะไรวะอะไร จะมีเสียงทำไม ไม่เงย ทางกลับเนี่ย ทางกลับนี่แหละ ทำไมดิมันเงียบวะ ทางกลับนี่แหละ ไม่เอาละเอาละ มีไฟ มีไฟ รอรับเลย รอรับเลยรอรับเลย ไอสัตว์มันจะอันนี้ทำไมเนี่ย เชี่ยมีไฟว่ะ มาดิ มา มันคงไม่ได้ผมเปิดประตูแล้วมันจะเข้ามาใช่ไหม เชี่ยมึงเอาจริงเหรอ มันอยู่หน้านี้เลยอ่ะ ใช่ไหม อ๋อไม่มีวะ ไม่มีจริงดิ มีไหม ถ้ามีก็มา อย่าลีลา โอ้ยเฮีย เข้ามา อย่าลีลา เข้ามาดิวะ ผมจะหยาบหน่อยนะแป๊บนึงผมหยาบให้ตัวเองหายกลัว เข้ามา โอเค คิดซะว่าอีกฝั่งเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ผม ผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ยิงล่อให้มันมาได้ไหม ถ้ามันเป็นตัวที่แบบ ไม่มาแฮะ ผมก็อยากเลิกเหมือนกันอะแต่มันเล่นมาขนาดนี้แล้วอะ เฮ้ย เสียงอยู่ไหนวะ ทำไมเสียงมัน ผมจับที่ทางเสียงไม่ได้อะ ผมจับที่ทางเสียงไม่ได้ ไหนวะ ทำไมเสียงมันมันอยู่ด้านหน้าผมเลยอะ เฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย อะไร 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 What the fuck อะไรวะ อะไร พอเลย พอเลย ไอเกมเฮียนี่ ทำไม่มันทำมันทำดีจนมันเหนือกว่าเกมผีอ่ะเข้าใจไหม มันเหนือกว่าเกมผีอ่ะ